วิทยุ ม.อ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการชุมชนวิชาการ ทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 MHz เพจ Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSU Broadcast กับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กับดิฉันอังกาบการกรค่ะ
ครับผมสำริดฤทธิภักดีครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะใน episode นี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลกันนะคะ ซึ่งในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 นี้ค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลเกิดขึ้นกันแล้วนะคะ หรือที่เรียกกันว่า พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 หรือในภาษาอังกฤษที่เราใช้คำว่า Personal Data Protection Act หรือที่เรียกกันว่า PDPA นั่นเองค่ะ และสำหรับใน episode นี้นะคะ ที่ทางเราสองคนค่ะ ได้หยิบประเด็นนี้เรื่องมาพูดคุยกันนะคะ เพราะเราเห็นว่าในขณะนี้ค่ะ ในยุคนี้ที่เราได้ให้ความสำคัญกับข้อมูลหรือ Data เป็นอย่างมากนะคะ และก็ถือว่าข้อมูลค่ะ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันในตอนนี้อย่างยิ่งอีกด้วยนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากบนเว็บไซต์ก็ดี หรือบนแพลตฟอร์มก็ดี หรือว่าการกรอกแบบฟอร์ม การทำธุรกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการสมัครเรียน สมัครงานก็ตามนั้นนะคะ นั่นก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่มีการเก็บรวบรวมเอาไว้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคล หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 หรือ PDPA นี้นะคะ ก็จะมีการบังคับใช้ในกรณีที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นประเด็นนะคะที่น่าสนใจที่วันนี้นะคะ เราสองคนอยากจะนำมาพูดกันใน episode นี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้น ว่ากฎหมาย PDPA คืออะไร มีความสำคัญอย่างไรกับทุกคน ซึ่งใน episode นี้นะคะ พี่สำริดฤทธิภักดีค่ะ ก็จะพาคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ มาทำความรู้จักกับกฎหมายฉบับนี้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ค่ะพี่สำริดคะอยากจะให้พี่สำริดค่ะช่วยเล่าหรือแนะนำเบื้องต้นค่ะว่า PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช 2562 เป็นกฎหมายที่ตราขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์อันใดคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีน้องแอมนะครับอีกครั้งนะครับ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้เราจะพูดถึงเฉพาะประเทศไทยก่อนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของวัตถุประสงค์เนี่ยนะครับวัตถุประสงค์แรกเนี่ย หลักของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็คือเพื่อให้การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีประสิทธิภาพนะครับโดยกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบที่เหมาะสมนะครับ ส่วนที่2ก็คือเพื่อส่งเสริมการใช้ข้อมูลนะครับในการพัฒนานวัตกรรม
ค่ะ
อย่างมั่นคงและปลอดภัยนะครับส่วนที่3ก็คือ เพื่อสร้างความโปร่งใสนะครับและความเป็นธรรมในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสุดท้ายนะครับเพื่อให้มีมาตรการเยียวยานะครับจากการถูกละเมิดสิทธิ์ในการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับอันนี้คือหลัก
อืม
การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นวัตถุประสงค์หลักๆนะครับ
อืมค่ะ แล้วคำว่า ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะตรงนี้ความหมายของเขาอะค่ะคืออะไรคะแล้วก็ในสิ่งเหล่านี้อะค่ะเขาจะมีองค์ประกอบหรือว่ามีอะไรบ้างคะที่สำคัญค่ะ
จริงๆแล้วในส่วนของพรบ PDPA นะครับหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ มันมีมาตรานะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าเราจะไม่พูดถึงมาตราแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้สะดวกนะครับกับท่านผู้ฟังนะครับในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าที่เราเรียกว่า personal data นะครับ เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับบุคคลนะครับซึ่งทำให้สามารถระบุตัวบุคคลนะครับนั้น
ค่ะ
ได้ว่านะครับไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ แต่จะไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ถึงแก่กรรมนะครับหรือผู้เสียชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ
และก็ไม่รวมถึงข้อมูลของนิติบุคคลนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างนะครับข้อมูล personal data นี่ก็อาจจะเช่นชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับรหัสเลข บัตรประชาชนเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วจะมีอยู่2ส่วนนะครับคือข้อมูลที่เป็นข้อมูลทั่วไปอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งประเภทหนึ่งเราเรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นแบบประเภทอ่อนไหวนะครับหรือว่า
อืม
sensitive นะครับ
ค่ะ
sensitive data นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับน้องแอม
อืม
ที่จะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับหรือประมวลผลนะครับข้อมูลพวกนี้ได้แก่อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้แก่เชื้อชาตินะครับเผ่าพันธุ์ศาสนา
อืมค่ะ อืม
ความคิดเห็นทางการเมือง
อืมค่ะ
ปรัชญาความเชื่อในลัทธินะครับหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมทางเพศนะครับอันนี้มันเป็นข้อมูลที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหว
อืม อ๋อ แบบข้อมูลอ่อนไหวค่ะ
นะครับเรื่องของประวัติอาชญากรรมข้อมูลสุขภาพ
อืม ค่ะ
นะครับข้อมูลพันธุกรรมแล้วก็ชีวภาพเช่นอะไรบ้างเช่นลายนิ้วมือ
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ในเรื่องของ
อืม
การสแกนม่านตาอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้จะเป็นข้อมูลที่เราเรียกว่าข้อมูลอ่อนไหวนะครับ
อืม อันนี้ก็คือจะเป็นองค์ประกอบหรือว่าเป็นส่วนคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลค่ะแล้วตรงนี้อะค่ะในเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลค่ะจะมีใครบ้างบุคคลใดบ้างที่จะมาเกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้บ้างอะค่ะ
ข้อมูลส่วนบุคคลครับ ผมจะเรียกว่าเป็นตัวละครนะครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ในมุมมองผม
ค่ะ
ตัวละครหรือว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ คนแรกเลยนะครับก็คือคนที่ เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือเราเรียกว่า Data Subject นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะได้แก่ประชาชนทุกคนนะครับ
อืม
หากเป็นหน่วยงานนะครับก็อาจจะหมายถึงพนักงานนะครับลูกค้า
ค่ะ อืม
นะครับอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้คือเจ้าของข้อมูลนะครับก็คือเป็นผู้ที่
ค่ะ
มีข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะ
คนที่สองนะครับก็คือผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
หรือเราเรียกว่า Data Controller นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของ บุคคลหรือนิติบุคคลนะครับที่มีอำนาจตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับการรวบรวม นะครับใช้นะครับหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้เราเรียกว่า Data Controller นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่3นะครับเราเรียกว่าผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
Data Processor นะครับ
ค่ะ
Data Processor เนี่ยหมายถึงบุคคลหรือนิติบุคคลนะครับซึ่งดำเนินการเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูล
ค่ะ อืมค่ะ
ใช้เปิดเผย
อืม
นะครับข้อมูลส่วนบุคคลแต่นะครับทำตามคำสั่งหรือในนามของผู้ควบคุมข้อมูลนะครับอันนี้คือผู้ประมวลผลข้อมูลหรือ
ค่ะ อืม
Data Processor นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างอาจจะเป็นในเรื่องของ outsource ที่ปรึกษานะครับหรือว่า
ค่ะ
เป็นบริษัทที่เราจ้างมานะครับ
อืม
จัดทำบัญชีอะไรพวกนี้นะครับเป็น Data Processor นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตัวละครที่4นะครับก็ได้แก่เจ้าหน้าที่ควบคุมเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือเราเรียกว่า
ค่ะ
Data Protection Officer ย่อมาจาก DPO นะครับคำย่อคือ
ค่ะ
DPO
อืม
อันนี้ก็คือคนที่ได้รับมอบหมายเพื่อทำหน้าที่ให้คำแนะนำนะครับตรวจสอบนะครับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของหน่วยงานองค์กรสถาบัน
อืม
อะไรต่างๆเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วน ของ DPO นะครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตอธิบายหน้าที่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับในส่วนของหน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะมีหน้าที่ เรื่องของการจัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยนะครับ
อืม
ป้องกันมิให้การใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยโดยมิชอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีในเรื่องของ การ เป็นผู้แจ้งเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับภายใน 72 ชั่วโมงนะครับนับจากที่ทราบเหตุนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มีการแต่งตั้งตัวแทนในราชอาณาจักรนะครับในกรณีที่ผู้คุมข้อมูลนะครับเป็นส่วนบุคคลต่างชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หน้าที่ของ ผู้ประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็อาจจะมีหน้าที่ใน
ค่ะ
ดังนี้นะครับเช่นทำตามคำสั่งนะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ ค่ะ
จัดให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แจ้งให้ผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยทราบถึงเหตุการณ์ละเมิดนะครับข้อมูลส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
จะต้องจัดทำและเก็บรักษารายการกิจกรรมการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่คร่าวๆนะครับที่จะแจ้งให้ทราบส่วน DPO หรือเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่ให้คำแนะนำตรวจสอบ
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ การเก็บรวบรวมการใช้เปิดเผยข้อมูลประสานงานให้ความร่วมมือกับสำนักนะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รักษาความลับ
อืม
ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับตรงนี้ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับอันนี้ก็ผมอธิบายเป็น ส่วนๆคร่าวๆก่อนนะครับ
อืมอันนี้ก็คือจะเป็นบุคคลที่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแล้ว จากตรงนี้อะค่ะPDPA อะค่ะที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่า Data Subject ตรงนี้อะค่ะตรงนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เขาจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างคะ
นะครับในสิทธิ์นะครับสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิทธิ์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ มีอยู่หลายสิทธิ์นะครับอาจจะมี70นะครับประมาณ70นะครับสิทธิ์แรกก็คือสิทธิ์ของการเข้าถึงข้อมูลนะครับแล้วก็ขอรับสำเนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลที่จะต้องสามารถขอรับสำเนานะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับตัวเองได้นะครับ
อ๋อค่ะ
สิทธิ์ในการโอนย้ายข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
จะใช้สิทธิ์นี้นะครับก็สามารถโอนย้ายข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
สิทธิ์ในการคัดค้านการเก็บรวบรวมการใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลนะครับสิทธิ์ต่อไปสิทธิ์ที่4ก็เป็นสิทธิ์การลบข้อมูลส่วนบุคคลนะครับลบหรือทำลายนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิทธิ์ที่5นะครับคือสิทธิ์การระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่ระงับใช้ชั่วคราวนะครับเมื่ออยู่ในระหว่างการตรวจสอบเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง
ค่ะ
หรือระหว่างการตรวจสอบนี่เราสามารถใช้สิทธิ์นี้เพื่อที่ระงับได้นะครับการใช้นะครับ สิทธิ์ต่อไปนะครับสิทธิ์ที่ 6 คือสิทธิการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือมีสิทธิ์ที่จะขอให้ผู้ควบคุมนะครับข้อมูลเนี่ยสามารถแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องเป็นปัจจุบันหรือสมบูรณ์นะครับ ไม่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับของข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนที่7นะครับในส่วนของสิทธิการเพิกถอนความยินยอมนะครับก็ในเรื่องของการ
ค่ะ
เพิกถอนความยินยอมแล้วก็ให้ความยินยอมนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าในเร็วๆนี้ที่กฎหมาย PDPA จะบังคับใช้แล้วอะค่ะแต่ถ้าเกิดว่า ประชาชนหรือว่าบางท่านหรือบางคนเนี่ยค่ะที่ไม่ได้ปฏิบัติตามตรงนี้ค่ะจะมีบทลงโทษอะไรบ้างคะ
ในส่วนของบทลงโทษนะครับในส่วนของพรบ PDPA อันนี้นะครับก็จะมีอยู่ใน3บทลงโทษนะครับ3หลักนะครับก็คือในส่วนของความรับผิดทางแพ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมีย่อยไปอีกว่าเช่นค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเนี่ยไม่เกิน2เท่าของค่าสินไหมทดแทนที่แท้จริงอันนี้อาจจะเป็นการพูดในเรื่องของภาษากฎหมายสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของโทษทางปกครองนะครับโทษทางปกครองเนี่ยนะครับก็มี
ค่ะ
ปรับนะครับ สูงสุดนี้5ล้านเลยนะครับ
อืมค่ะ
ในส่วนของโทษทางปกครองนะครับถึง5ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
โทษในส่วนของโทษอาญานะครับก็จำคุกนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องของการจำคุกแล้วก็ปรับนะครับก็อยู่ในกรณีต่างๆนะครับว่าโทษนะครับแล้วก็เหตุมันเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็อาจจะต้อง
ค่ะ
ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเคสแต่ละเคสว่า
อืม
จะเข้า ในข้อไหนโทษไหนนะครับแล้วก็ปรับหรือจำคุกหรือว่ามีในลักษณะของโทษทางปกครองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากให้พี่สำริดอะค่ะช่วยยกกรณีศึกษาเกี่ยวกับเคสต่างๆที่กับทางด้าน PDPA หรือว่าการละเมิดกฎหมาย PDPA ให้ฟังหน่อยค่ะว่าจะมีความผิดในลักษณะไหนที่เข้าข่ายความผิดหรือว่าเป็นเกี่ยวกับทางด้าน PDPA อะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าตรงนี้อะค่ะเราจะมีแนวทางการป้องกันการรับมืออย่างไรบ้างที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดตรงนี้อะค่ะ
ครับ พี่ยกเคส ที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันนี้ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยในบัตรประชาชนของเราเนี่ยมันจะมีชื่อนามสกุลใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งถ้าเราเห็นเนี่ยสังเกตดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีแถบของบาร์โค้ดอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันเนี้ย มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไหมมันถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
คำถามแรกคือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไหม บัตรประชาชนเป็นข้อมูลอ่อนไหวไหมนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของบาร์โค้ดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อใช้เครื่องอ่านบาร์โค้ดนะครับถอดรหัสออกมานะครับ
ค่ะ
ก็เรายังสามารถเนี่ยนำไประบุตัวตนได้นะครับก็เมื่อถอดออกมาแล้วเราจะรู้ว่าเป็นใครนะครับ
อืม ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับยังไงนะครับ
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของ บัตรประชาชนก็จำเป็นที่จะต้องระวังนะครับเพราะว่าในบัตรประชาชนก็ยังจะบอกเรื่องของกรุ๊ปเลือดนะครับและในบอกเรื่องของศาสนานะครับอันนี้ก็จะ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ
มีข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่า มีเหตุการณ์ที่เหมือนเราอาจจะเกิดการโดนละเมิดขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ค่ะเราจะสามารถที่จะแก้ไขทำอย่างไรได้บ้างต้องแจ้งใครแล้วก็แต่ละท่านที่เขาจะรับแจ้งนี่เขาจะทำจะช่วยเหลือทำหน้าที่อะไรให้กับคนที่โดนละเมิดบ้างคะ
จริงๆแล้วส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือ เมื่อมีการละเมิดนะครับก็จะมีกระบวนการขั้นตอนนะครับในส่วนขั้นตอนเนี่ยจริงๆแล้วผม
ค่ะ
มองไปถึงผู้ควบคุมข้อมูลเป็นหลักนะครับในส่วนของผู้ควบคุมข้อมูลเป็นหลักเนี่ยหรือว่า Data Controller เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สิ่งแรกเลยในหน้าที่ของเขาก็คือว่าเมื่อมีการเหตุเกิดการละเมิดเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องแจ้งนะครับแจ้ง ไปยังนะครับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือสคส.นะครับอันนี้ต้องแจ้งภายใน
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
72 ชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ควรจะต้องแจ้ง Data Subject หรือเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับว่า
อืม ค่ะอันนี้ก็คือในฐานะคนที่มีข้อมูล
เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับว่าข้อมูลมีการรั่วไหลถูกนำไปใช้อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ อืม ค่ะแล้วสุดท้ายนี้แล้วอะค่ะอยากจะให้พี่สำลิดอะค่ะช่วยฝาก ข้อคิดในเรื่องของการปฏิบัติตนยังไงในเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติทางด้านกฎหมาย PDPA อะค่ะอยากให้พี่สำลิดฝาก ในข้อคิดดีๆตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
นะครับในส่วนความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมมองว่านะครับ เราอยู่ในภายใต้โลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ที่ใดก็ตามนะครับ
ค่ะ
เราเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
ค่ะ
นะครับกฎหมายมีความเกี่ยวข้องกับตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในเรื่องของแพ่งอาญานะครับหรือว่ากฎหมายอื่นๆนะครับกฎหมายแรงงานกฎหมายอะไรต่างๆนะครับส่วนหนึ่งนะครับของพรบ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
PDPA นะครับหรือว่าคุ้มครองส่วนบุคคลนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นน้องใหม่ที่เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้นะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
ในการที่เรามีสิทธิ
ค่ะ
ในพื้นฐานนะครับของ
ค่ะ
การเป็นคนไทยนะครับหรือการเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับก็มีสิทธิในขั้นพื้นฐานอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในความหมายของสิทธิของ กฎหมายของ PDPA เนี่ย ทำให้ เราเนี่ยเข้าใจว่า สิทธิในข้อมูลของเราเนี่ยนะครับจะเน้นถึงข้อมูลนะครับในส่วนบุคคลของเราเนี่ย
ค่ะ อืม
มีความจำเป็นแค่ไหนและครอบคลุมอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
หากมีการละเมิดนะครับแล้วก็ ถูกละเมิดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับสามารถเรียกร้องสิทธิหรือว่าผลประโยชน์ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับอะไรที่เป็นข้อมูลในสิทธิส่วนบุคคลของเราเนี่ยนะครับหรือข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ย
ค่ะ
นะครับใคร นะครับเป็นผู้ใช้ข้อมูลของเราบ้างนะครับผมมองเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือผู้ใช้นะครับคือเจ้าของข้อมูลคือตัวเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือองค์กรครับ
ค่ะ
น้องคอนครับน้องแอม
ค่ะ
ในส่วนขององค์กรเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการนะครับแล้วก็มีผู้รับผิดชอบนะครับเนื่องจากว่านะครับหลายๆองค์กรนะครับก็มีการใช้ข้อมูลนะครับส่วนบุคคลของคนทั่วไปนะครับแล้วก็มีการโอนย้ายกันด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องศึกษาแล้วก็
อื ม
มีการปรับกระบวนการนะครับรวมถึงการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตามกฎหมายพรบ
ค่ะ อืม
PDPA นะครับเพื่อที่จะให้การบังคับใช้กฎหมายตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ ไม่ได้เกิดคดีขึ้นมานะครับอันนี้เราก็จะเป็นการ
ค่ะ
save ตัวเราแล้วก็ save องค์กร
อืม อืม
นะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะฝาก ท่านผู้ฟังแล้วก็น้องแอมนะครับรวมถึง ทุกๆท่านนะครับหากมีโอกาสก็ศึกษาในเรื่องของสิทธิข้อมูลของตัวเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่ มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเช่นเป็นผู้ประมวลผล
ค่ะ
ท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไร
อืมค่ะอืม
นะครับหน้าที่ของท่านเนี่ยเมื่อถูกแต่งตั้งเป็นผู้ประมวลผลหรือว่าผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยหรือ
ค่ะ
DPO เนี่ยท่านจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ อืม
นะครับหากเกิดเหตุขึ้นมานะครับขั้นตอนท่านจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในเบื้องต้นนะครับที่ผมจะฝากทุกท่านไว้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะวันนี้นะคะที่พี่สำริดฤทธิภักดีนะคะมาพูดคุยเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้นะคะก็ เห็นได้ว่าทำให้เราเนี่ยได้มีความเข้าใจในความหมายของกฎหมาย PDPA กันให้มากขึ้นนะคะตรงนี้แล้วก็ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นในเรื่องที่ใกล้ตัวและเกี่ยวข้องกับเราทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะคะก็ตรงนี้ก็เหมือนจะสรุปได้ว่า ในเรื่องของกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ตรงนี้นะคะก็หัวใจสำคัญของเขาก็คือเหมือนเป็นการรักษาสิทธิ์ที่พึงมีแก่เจ้าของข้อมูลใช่ไหมคะว่าส่วนตัวของเราเนี่ยมีความปลอดภัยไหมใช่ไหมคะนำไปใช้อย่างถูกต้อง ตามวัตถุประสงค์หรือเปล่านะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของข้อมูลด้วยก็อาจจะต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบเช่นกันด้วยนะคะว่าการที่จะให้ข้อมูลส่วนบุคคลในแต่ละครั้งเนี่ย เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะคะแล้วก็ข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยเพียงพอหรือเปล่ากับวัตถุประสงค์ที่เราได้ให้ไปนะคะซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเหมือนในกรณีถ้าเรามองว่ามันไม่เกี่ยวข้องนะคะกับวัตถุประสงค์ในการขอตรงนี้เราก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ในเรื่องของการปฏิเสธการให้ข้อมูลนั้นได้ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะทั้งนี้ค่ะก็คือเหมือนเป็นการป้องกันนะคะที่ เป็นการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดวัตถุประสงค์นั่นเองนะคะ
ครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะเพิ่มน้องแอมนิดนึงกับท่านผู้ฟังนะครับในเมื่อ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเราคิดว่าพอเราพูดถึงเรื่องของกฎหมายเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ
มันซับซ้อนนะครับมันใช้
ใช่ค่ะ
ศัพท์เฉพาะนะครับมันต้องตีความมันอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความเข้าใจหรือว่า
อาค่ะ
เหตุและผลนะครับในตัวหนังสือเนี่ยบางทีมันสามารถถ่ายทอด ไม่ได้ยากนะครับเราอย่าตั้งความรู้สึกของเราว่าเมื่อมันเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วเรามันจะยากมันจะต้องเป็นเฉพาะคนที่จบกฎหมายหรือว่าเรียนกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยก็อยากฝากไว้ว่า กฎหมายมันอยู่ใกล้ตัวเราและรอบตัวเรานะครับเพียงแต่ว่าเรา
ใช่ ค่ะ
จะเรียนรู้กับมันไหมแล้วก็ทำความเข้าใจมันนะครับตรงนี้
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลในมุมของที่ที่เราเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็เหมือนเราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนที่ทำหน้าที่ที่เป็นคนเก็บข้อมูลใช่ไหมคะหรือที่เรียกว่าผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะคะวันนี้เราพอเรามาฟังแล้วเราก็จะได้เห็นในกระบวนการของอีกด้าน ของบุคคลที่ทำหน้าที่ในเรื่องของควบคุมเก็บข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะว่าเขาจะมี การขั้นตอนอย่างไรมีการกำหนดนโยบายความปลอดภัย ของข้อมูลส่วนบุคคลของคนในองค์กรหรือว่าในเรื่องของการให้ความรู้แก่บุคลากรในองค์กรอย่างไรบ้างตรงนี้เหมือนเราได้เห็นมุมมองทั้งในฐานะที่เราเป็นเจ้าของด้วยแล้วก็ในเรื่องของผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะก็ถือว่าเราได้รับความรู้นะคะในเรื่องของการที่เราจะได้
เตรียมตัว
เข้าใจ ค่ะใช่ก็คือเหมือนประมาณว่าเราจะได้รู้ว่ากฎหมายที่เรากำลังพูดถึงนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของ ข้อมูลต่างๆของเราอย่างไรได้บ้างนะคะวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่วันนี้พี่สำริดนะคะมาพูดมาเล่านะคะแบบสบายๆให้เราเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะและสำหรับใน ช่วงสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่สำริดฤทธิภักดีนะคะ จากสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะวันนี้ค่ะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ ข้อมูลทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลค่ะในวันนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ส่วนบุคคล ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้ฟังด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เช่นเคยนะคะในช่วงสุดท้ายของ episode นี้นะคะดิฉันค่ะก็มีข้อมูลประชาสัมพันธ์มาฝากทุกท่าน ท่านผู้ฟังกันด้วยนะคะ นั่นก็คือที่สำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ เราได้เปิดให้บริการอบรมคอมพิวเตอร์นะคะ โดยที่สำนักค่ะ เราได้เปิดอบรมคอมพิวเตอร์หลากหลายหลักสูตรนะคะ เป็นประจำค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ทุกๆท่านค่ะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายการหลักสูตรฝึกอบรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ได้แล้วนะคะ ที่เว็บไซต์ของสำนักค่ะ ที่เว็บไซต์ diis.psu.ac.th ค่ะ หรือว่าทางเพจ Facebook ของสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้แล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของการบริการอบรมคอมพิวเตอร์ของสำนักค่ะ ที่สำนักของเรานะคะ เรายังมีบริการจัดอบรมคอมพิวเตอร์ให้เป็นหมู่คณะนะคะ ทั้งในแล้วก็นอกสถานที่ด้วยค่ะ ซึ่งท่านก็ยังสามารถที่จะเลือกการอบรมแบบ onsite ก็ได้ หรือว่าแบบ online training ก็ได้ค่ะ รวมถึงที่สำนักของเรานะคะ ก็สามารถที่จะออกแบบแล้วก็พัฒนาหลักสูตรคอมพิวเตอร์ตามความต้องการของท่านให้ได้อีกด้วยล่ะค่ะ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ และอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับการเข้ารับการอบรม การจับกลุ่มอบรมกับทางสำนักนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 07428 2106 07428 2108 และ 07428 2116 ค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อมูลที่ดีๆนะคะ ที่มีประโยชน์ทางด้านไอทีเหล่านี้นะคะ ที่จะมาพูดคุยแนะนำมาฝากคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ ก็จะมาพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้าค่ะ ทางสถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 MHz เพจ Facebook สถานีวิทยุ มอ.หาดใหญ่ PSUBroadcast กับสำนักนวัตกรรมดิจิทัลและระบบอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ดิฉันค่ะ อังกับการกร
สำลิด ลิภักดีครับ
ค่ะ ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSU Broadcast